ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ แอดเฟิร์ม ไปหลอนกันครับ ฮัลโหลพี่แรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ย
โอ้ยได้ยินชัดที่สุดในโลกเลย เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่พี่แรกไปอ๋อมีคนฝากมาเล่านี่
ใช่ครับเป็นเป็นรุ่นน้องๆซึ่งผมผมบอกไว้ก่อนว่าน้องกลุ่มเนี้ย รู้จักกับผมในฐานะตอนแรกเลยเนี่ยคือเล่นดนตรีเขาอ่ะเป็นมือสมัครเล่นเขาเป็นเด็กมัธยมตอนนั้นอ่ะนะ
อืม
แล้วทีเนี้ยผมมาเป็นนักดนตรีอาชีพด้วยความที่ว่ารู้จักกันที่ห้องซ้อม
ครับ
เขาก็เลยมาขอคำแนะนำเขาเป็นเด็กกลุ่มเนี้ยเรียนอยู่โรงเรียนคริสต์กันหมดแล้วก็ครอบครัวเป็นคริสเตียนหมดเลย
อืม ครับ
อ่าเขาก็เลยให้ผมเหมือนไปไป train ให้คือเขาเล่นดนตรีกันทุกวันอาทิตย์ที่โบสถ์ประมาณอย่างนี้อ่า
ครับครับ
ผมก็เลยรู้จักเขาแล้วทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าด้วยความที่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นที่อ่าอยากอยากทำคอนเทนต์อยากมีช่อง YouTube อยากอะไรตามภาษาวัยรุ่นอ่ะเนาะช่วงช่วงนั้นอ่ะ
อืม อืม
เขาก็เลยอยากทำคอนเทนต์แบบอะไรที่มันน่าสนใจซึ่งเด็กๆวัยรุ่นก็แน่นอนแหละชอบความตื่นเต้น
ครับ
ก็เลยอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องผีแบบเหมือนประมาณว่าอยากทำแบบแนวแนวออกไปไปที่ที่แบบว่ามีประวัติหรือว่าน่ากลัวไปเก็บภาพไปอยู่กลางคืนอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อา
ทีเนี้ย น้องเขาณปัจจุบันเนี่ยเขาก็โตกันแล้วเนาะก็ก็ไปเรียนอุดมศึกษากันหมดแล้วทีนี้ได้มาเจอกันเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาตอนที่เขาไปทำทำ อี พี แรกอะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาไปไม่ได้ไปโพสต์ไม่ได้อะไรเนี่ยเพราะเขาไปเจอดีเข้าแล้วก็ต้องต้องเปลี่ยนความก็เลยความตั้งใจที่จะมาทำทำคอนเทนต์แบบนี้
อืม
ก็เลยผมก็เลยสนใจว่าเอ้ยแล้วเด็กเจนใหม่อย่างพวกเขาเนี่ยเขาเจอกันยังไงบ้างนะเราก็เลยให้เขาเล่าให้ฟังอ่า
ครับ
ตอนแรกเลยเนี่ยผมจะให้เขามาเล่าในรายการผมที่โคราชนี่แหละแต่ว่าเขาไม่กล้าอ่าเขาไม่กล้าเลยงั้นงั้นเล่าให้พี่ฟังก็ได้พี่อยากฟังคือประมาณว่าสนใจว่า
เออ
คือมันเป็นความฝันของคนทำอ่ารายการแบบนี้อย่างผมก็ฝันเหมือนน้องเขาเนี่ยแหละว่าเฮ้ยเราอยากมีคอนเทนต์ตื่นเต้นนะอยากมีคอนเทนต์นอกสถานที่แล้วก็มีคนมาติดตามมาลุ้นไปกับเราด้วยเก็บภาพบรรยากาศเราก็อยากอยากมีแบบนี้บ้างแล้วพอดีเราฟังน้องเขาเนี่ยปัญหาของน้องเขาเหมือนเราเป๊ะผมว่าหลายๆคนก็เจอปัญหานี้คือพอไปหาสถานที่ที่จะไปถ่าย มักจะไม่ได้รับอนุญาต อ่าคือประมาณว่าเราอยากเผยแพร่ พอถ่ายมาแล้วเอามาตัดแล้วมาลงเผยแพร่อย่างไม่ต้องกลัวปัญหาตามหลังมา
อืม
ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของสถานที่ก่อน เด็กๆเขาก็ไปขอตามที่ต่างๆว่าตรงไหนมีประวัติมีอะไรก็จะพยายามไปหาช่วยกันไปหา location ว่างั้นเถอะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่รับอนุญาตเลย
เออ
อ่า แล้วจนกระทั่งเนี่ย ต่อมาเนี่ย อ่ะผมผมบอกไว้ก่อนว่า อ่าผมใช้ชื่อชื่อในเรื่องเนี่ยจะให้ชื่อแบบว่าชื่อแทนตัวจริงอะเนาะใช้ชื่อสมมุติละกันจะได้อ่าสบายสบายใจดีอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เด็กสามคนเนี่ย จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมิ้นอีกสองคนให้ชื่อว่าโจกับเก่งละกัน
อืม
เขาก็เป็นเป็นเด็กที่อยู่ในกลุ่มก็ว่าโรงเรียนคริสต์ก็เป็นนับถือคริสต์เป็นคริสเตียนกันหมดแหละไม่มีความเชื่อเรื่องผีเลยผมบอกไว้ก่อนนะ
อือฮึ
น้องเขาไม่เชื่อเรื่องผีเลยครอบครัวเขาเป็นคริสเตียนกันหมดคือเขาไม่มีความเชื่อเรื่องตรงนี้เลยแต่แค่อยากได้คอนเทนต์เฉยๆ
ครับ
เพื่อจะไปทำช่อง YouTube ของเขา ทีเนี้ยพยายามไปขออนุญาตยังไงก็ไม่ได้ location ถ่ายสักทีนึง จนกระทั่งน้าของเจ้ามินเนี่ย ไป take บ้านหลังหนึ่งไว้ได้
เออ
อ่าไปซื้อบ้านหลังหนึ่งซื้อมาเพื่อจะเอามาทำบ้าน renovate ทำทำบ้านให้เช่าว่างั้นเถอะ
ครับ
ในราคาที่ไม่แพงมากอยู่ชานเมือง แล้วทีนี้ เจ้ามินก็ไปรู้ว่าที่น้าซื้อเพราะว่าราคามันไม่สูงซื้อมาได้ถูกงั้นเถอะทั้งบ้านทั้งที่ แล้วก็ปรากฏว่าที่มันซื้อได้ถูกกันอะไรประมาณอย่างนี้เพราะราคามันมันผิดราคาก็เพราะว่าบ้านหลังนี้เดิมทีก็เป็นบ้านเช่า
เออ
อ่าเจ้าของเก่าก็เป็นบ้านเช่าแต่ใครมาอยู่ก็ต้องคืนบ้านคือไม่คือมันเฮี้ยนว่างั้นเถอะเป็นบ้านมีประวัติ ทีนี้ต่อมาก็ประกาศขายพอขายปุ๊บน้าของเจ้ามินเนี่ยไปซื้อต่อ เพราะว่าบอกแล้วว่าเขาเป็นคริสเตียนเขาไม่สนไง
ครับ
เขาเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเขาก็ไปซื้อเพื่อจะมา renovate ทำบ้านเช่าต่อเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ทีนี้พอเจ้ามินรู้ว่าเฮ้ยน้าซื้อบ้านแล้วบ้านมีประวัติก็เกิดเขาเรียกว่าความดีใจอ่ะเฮขึ้นมามาบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยมีที่ถ่ายแล้ว ประมาณอย่างนี้
ครับ
ก็เลยไปขออนุญาตน้าว่าก่อนจะ renovate เนี่ยเขาขอไปถ่าย ถ่ายบ้านได้ไหมแบบไปค้างอะไรเงี้ยพาเพื่อนมาจะมาทำคอนเทนต์ทำอะไรเงี้ยน้าด้วยความที่ว่าคืออย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกเนี้ยเขาก็เอาเลยตามสบายก่อนจะรีก่อนจะ renovate นี่ก็ไปได้ให้เขาให้กุญแจบ้านมา
เออ
เด็กๆอ่าเด็กๆก็เตรียมสัมภาระเตรียมของเตรียมอะไรเนี่ยเพื่อจะไปนอนค้างบ้านนี้กันแล้วทีนี้ผมอธิบาย location อ่าบ้านหลังนี้ว่าในแถบนั้นเนี่ยบ้านเนี่ยมันเป็นชานเมืองเนาะมันก็จะมีบ้านอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่หนาแน่นมากมันก็มีบ้านตรงข้ามแล้วก็ห่างๆไปแล้วบ้านหลังเนี้ยก็จะเป็นบ้านที่มีบริเวณบ้านค่อนข้างกว้างเป็นสวนด้วยอะไรด้วยเป็นบ้านไม้สองชั้นอ่าเป็นบ้านไม้สองชั้นข้างล่างก็จะทำเป็นครัวแบบง่ายๆแล้วก็มีอ่าบันไดขึ้นบ้านอยู่ทางด้านนอกขึ้นไปเป็นชานขึ้นไปบนบ้านบนบ้านมีห้องนอนหนึ่งห้อง
ครับ อืม
แล้วบนบ้านก็จะมีตู้เย็นมีโต๊ะนั่งกินข้าวมีโถงอะนั่งกินข้าวแค่นั้นเอง เป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น
อืม
หลังคาก็ยังเป็นสังกะสีอยู่เป็นบ้านที่ซื้อมาแล้วกะจะมา
ครับ
renovate ใหม่นั่นเอง เพราะต่อมาเนี่ย เด็กๆก็เตรียมสัมภาระแล้วก็ไปนอนค้างโดยที่จะ ไปถ่ายกันอยู่ในห้อง ในห้องนอนที่มีอยู่ห้องเดียวนั่นแหละ
ครับ
ในห้องนอนนี้ก็จะมีเตียงอ่ามีเตียงอยู่เตียงเดียว ทีนี้ทางด้านหนุ่มๆสองหนุ่มนี้ก็เลยบอกว่าเอางี้ ให้เจ้ามินเนี่ยอยู่บนเตียงแล้วเขาจะปูปูนอนปูเสื่อปูฟูกกับพื้นง่ายๆเอาหมอนมาเอาผ้าห่มมาง่ายๆแล้วก็เตรียมสัมภาระเตรียมของที่จะมาถ่ายกัน
อืม
เขาก็เตรียมแบบเหมือนประมาณว่าพี่พี่นัทนึกภาพดูว่าคือเด็กมันยังไม่มีอะไรมากเนาะมันก็เอาไฟมาจัดนะจัดไฟแล้วก็ปิดหน้าต่างบ้านไม้เพื่อจะจัดแสงอะพูดง่ายๆเหมือนเหมือนเราจัดแสงอะ
เออ ครับ
แล้วก็มีขาตั้งมีอะไรทั่วไปธรรมดาเหมือนที่เด็กๆซื้อกันเนี่ยมาตั้งแล้วก็ใช้กล้องมือถือของพวกเขานี่แหละตั้งคนละมุมสามสามเครื่องอะมือถือ ตั้งเพื่อจะถ่ายถ่ายเก็บภาพแล้วค่อยมา ค่อยมาตัดทีหลังอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ว่าเป็นเด็กวัยรุ่นก็ยังไม่มีทุนจะซื้อกล้องซื้อดีๆก็ใช้มือถือเขานี่แหละ
เออ
ตั้งถ่ายธรรมดา แล้วทีนี้ก็นั่งกันอยู่ในห้องมานั่งโดยที่ให้ เจ้ามิ้นเนี่ยอยู่บนเตียงอ่าทั้งสองคนก็นั่งอยู่ในฟูกที่ปูข้างล่างก็นั่งรอดูว่าจะถ่ายติดไหมเพราะว่า
ครับ
อ่าเขาเรียกว่าชื่อเสียงของบ้านหลังเนี้ยคือใครมาอยู่ก็คืนบ้านหมดโดนหลอกกันหมดประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เด็กเขาก็อยู่กันไปเรื่อยๆมันก็เงียบมากแล้วแถวนี้มันเป็นชานเมืองมันก็ยิ่งเงียบมาก แล้วก็ปิดหน้าต่างหมดเลยเนาะก็มีแต่ไฟคือจัดแสงให้มันดูดูน่าสนดูน่ากลัวหน่อยนึงแล้วก็อยู่ในห้องกันเงียบๆจนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปก็นานมาก
ครับ
ทีนี้เจ้ามินก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ว่ายังไงเนี่ยเราก็จะอยู่ด้วยกันนะไม่ว่าจะถ่ายถ่ายได้หรือไม่ได้อยู่ด้วยกันจนเช้าว่าอย่างนี้ก็คุยกันอย่างนี้ แล้วสักพักหนึ่งเจ้ามินนี่ก็เริ่มปวดท้องเหมือนว่าขอลงไปเข้าห้องน้ำหน่อยแต่ต้องลงมาข้างล่างเพราะห้องน้ำนี่อยู่ข้างล่างอยู่ในครัวอยู่โซนครัว เจ้ามิ้นก็เปิดประตูห้องนอนนี่ออกมาแล้วก็ลงไปข้างล่างไปห้องน้ำระหว่างเข้าห้องน้ำเนี่ยก็คิดอะไรเพลินๆว่าเอ๊ะ มันจะวันนี้จะถ่ายได้ได้ได้อะไรที่จะไปทำ อี พี แรกที่เขาอยากจะโพสต์หรือเปล่าประมาณอย่างเงี้ย
เออ
ก็นั่งคิดว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ถ่ายถ้าถ่ายไม่ได้เลยเลยเขาจะทำยังไง เจ้ามิ้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยระหว่างที่ยังถ่ายตั้งกล้องไว้เนี่ยเขาจะเขาจะไปนั่งหน้ากล้องตัวนึงที่ตั้งไว้เนี่ยแล้วจะเล่าประวัติของบ้านหลังนี้ คือให้มันดูมีอะไรหน่อยประมาณอย่างเงี้ยเขาก็คิดเรียบเรียงคำพูดว่าจะไปเล่าให้มันน่าสนใจยังไงพอทำธุระเสร็จออกมาจากห้องน้ำก็เดินคิดเรียบเรียงคำพูดมาเรื่อยๆจนถึงทางขึ้นบันไดเนี่ย
ครับ
ก็เดินขึ้นบันไดไปเป็นบันไดไม้ระหว่างขึ้นไปสักสองขั้นสามขั้นเนี่ยเขาก็เงยหน้าขึ้นไปเนาะระหว่างคิดเผินๆเงยหน้าขึ้นไปปรากฏว่าเขาเห็นผู้หญิงนั่งอยู่กลางบันได
เออ
เป็นผู้หญิงนั่งอยู่กลางบันไดผมยาวนั่งแบบนั่งอยู่กลางบันไดเลยเขาก็สตันชะงักว่าเฮ้ยใครวะแบบอย่างเงี้ยเขาก็ถอยลงมา แล้วก็เฮ้ยบ้านมันมีผู้หญิงคือมิ้นคนเดียวตอนเนี้ย แล้วประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านเนี่ยล็อกกุญแจแบบโซโลไว้ อ่า คือเพื่อนที่อยู่ในห้องนอนอ่ะเป็นเพื่อนผู้ชายสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงที่นั่งอยู่กลางบันไดเนี่ยมันมันไม่ใช่ละเขาก็ถอยกรูดลงมาเข้าไปในครัว ทีนี้ด้วยความที่ว่าตกใจด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าใครอะไรเงี้ยก็เลยล้วงกระเป๋าจะหยิบมือถือมาโทรหาเพื่อนแต่ปรากฏว่ามือถือเขาเนี่ยเขาตั้งถ่ายไว้ไงมือถือสามเครื่องเนี่ยของเพื่อนคนละเครื่องเนี่ยตั้งอยู่ในห้องนั้นแหละก็เลยไม่มีมือถือติดตัว ก็เลยเข้าไปในครัวแล้วตะโกนขึ้นไปข้างบนซึ่งมันตรงกับห้องนอนนั่นแหละ ตะโกนเรียกเพื่อนมารับหน่อยลงมารับหน่อยลงมารับหน่อยอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่าเขาก็ตกใจว่ามีลูกใครนั่งอยู่กลางบันได
อืม
เพื่อนที่อยู่บนห้องนอนก็เฮ้ยเป็นไรเป็นไรอย่างเงี้ยเออลงมารับก่อนลงมารับก่อน ทีนี้เจ้าเพื่อนที่ชื่อโจก็เลยอ่าลงมารับมินเนี่ยขึ้นไปบนห้อง เขามินก็ไปนั่งเงียบเลยไม่พูดอะไรกับใครไม่ไม่เล่าให้เพื่อนฟังว่าเห็นอะไรนะนั่งขึ้นไปนั่งเงียบอยู่บนเตียง ก็แบบว่าเหมือนประมาณว่ายังลังเลกับภาพที่ตัวเองเห็นว่ามัน มันใช่หรือเปล่าทำไมเพื่อนลงมาแล้วไม่เจอเพื่อนมารับขึ้นไปปกติไม่เห็นอะไรไม่เคยมีใครพูดว่าเจออะไรเลยแต่เขาเห็นอยู่คนเดียวเขาก็ไปนั่งเงียบอยู่บนเตียงนั่นเอง ต่อมาเนี่ย เจ้าโจนี่ก็พอสักพักหนึ่งก็หิวน้ำ คือเขาเตรียมเสบียงไว้เนี่ยเตรียมน้ำอัดลมไปแช่ตู้เย็นไว้เตรียมมาม่าเตรียมตามภาษาเด็กๆเนาะพี่เนาะก็ บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาน้ำที่ตู้เย็นก่อนอ่าเดี๋ยวโจบอกว่าเดี๋ยวเราไปเอาน้ำตู้เย็นใครจะเอาอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาน้ำอัดลมมาแบ่งกินดีกว่าประมาณอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เปิดห้องออกไปคราวนี้เปิดห้องไปก็เดินไปที่โถงที่มีโต๊ะกินข้าว มีตู้เย็นมีทีวีมีกระติกน้ำร้อนที่เขาเสียบปลั๊กกันไว้ว่าเผื่อหิวอะไรเงี้ยก่อนที่ถึงตู้เย็นปรากฏว่า ภาพที่เขาภาพที่โจเห็นเนี่ยก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกัน คาน คานผ่านหน้าเข้าไปแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงหน้าตู้เย็น เขาก็สตันเหมือนกันเขาก็ชักว่าเฮ้ยใครอะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เปิดตู้เย็นแล้วก็มุดเข้าไปตู้เย็นแล้วก็ประตูตู้เย็นนี่ก็ปิดปึ้ง
เออ
เขาเนี่ยจะไปเอาน้ำอัดลมในตู้เย็นเขาก็ถอยหลังกลับ แล้วก็กลับมาเปิดห้องเข้ามานั่งเงียบเครียดเหมือนเหมือนแบบไม่พูดกับใครแล้วก็ยกน้ำเปล่าในห้องอ่ะกระดกเอื้อกเอื้อกเอื้อกจนกระทั่ง เพื่อนที่ชื่อเก่งถามว่าเอ้าไหนจะไปเอาน้ำอัดลมมาแบ่งกันกินไงเล่า ไอ้นี่ก็เงียบไม่พูดอะไรนะว่าเห็นอะไรก็กินน้ำ
เออ
แบบเขาเรียกว่ากระดกน้ำแบบเหมือนกินไปเยอะเลยเหมือนแบบพูดไม่พูดอะไรนั่งเงียบ สักครู่ก็นั่ง อ่าก็นั่งกันเงียบแบบในภายในบรรยากาศภายในห้องก็เริ่มตึงเครียดเนาะเห็นแล้วสอง แต่ด้วยความที่ว่าผมว่าน้องเขาคงแบบไม่มั่นใจด้วยว่าเฮ้ยที่เห็นมันมันอะไรว่าด้วยความเชื่อของเขาเนาะ อ่าเขาเป็นคริสต์ไงเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยว่างั้นเถอะ ต่อมาเนี่ย เจ้าเก่งพอดึกมากขึ้นก็หิวเริ่มหิวก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปกินมาม่านะเราเตรียมมาม่ามาหลายห่อใครจะไปนั่งกินมาม่ากับเราบ้างประมาณอย่างเงี้ย
อืม
สองคนที่นั่งอยู่ในห้องก็ส่ายหัวบอกไม่ไปอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินมาม่าก่อนเขาหยิบมาม่าไป ออกเปิดประตูไปนอกห้องนอนแล้วไปที่โถงนั่นแหละโถงที่มีตู้เย็นมีโต๊ะกินข้าวอ่ามีกระติกน้ำร้อนที่เสียบไว้ก็ไปเอาฉีกซองมาม่าใส่ชามกดน้ำร้อนแล้วก็เอาเอาจานมาปิดไว้เพื่อให้รอให้เส้นมันนั่นน่ะเนาะก็นั่งคิดเพลินๆว่าวันนี้เราจะแห้วหรือเปล่า เราจะทำยังไงดีนะจะได้คอนเทนต์ดีๆไปก็นั่งคิดอย่างเงี้ยจนกระทั่งเออมาม่าน่าจะโอเคสุกละ ก็เปิดชามแล้วก็นั่งกินมาม่าระหว่างที่กินมาม่าใช้ตะเกียบคีบนะพี่นึกภาพตามผมว่าเขาก็กินมาม่าไปเรื่อยๆเนี่ยคิดเพลินๆว่าจะทำยังไงกับคืนนี้ให้มันได้คอนเทนต์เนี่ย
ครับ
จากที่คีบมาม่ากินไปสักพักหนึ่งพอพอจะเอาใส่ปากปรากฏว่าตาเขาหันมามอง ที่คีบขึ้นมาที่เป็นเส้นมาม่าตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ละมันเป็นเส้นผม
อืม
มันกลายเป็นเส้นผมแบบกระจุกใหญ่เลยเขาก็ตกใจเฮ้ย แล้วก็มองไล่มองไล่คือเส้นผมที่อยู่ในชามมาม่ามองไล่มองไปตามความยาวปรากฏว่า มองไปจนเห็นฝั่งตรงข้ามเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยฟุบอยู่กับโต๊ะแล้วผมเนี่ยยาวละมาจนถึงอยู่ในชามมาม่าเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็แบบวางตะเกียบแล้วก็เดินคือน่าจะตกใจแต่ก็เก็บแบบเหมือนว่าเขาไม่โวยวายเขาก็ลุกเดินเข้ามาในห้อง แล้วก็หน้าตาแบบเจือนๆหน่อยแล้วก็มาบอกเพื่อนๆในห้องว่าเฮ้ยเราเจอแล้วว่ะ
อืม
เดี๋ยวมาคุยกันก่อนขึ้นไปนั่งบนเตียงกันหมดสามคน เฮ้ยเราเจอว่ะตะกี้เราเจอผู้หญิงเขาก็เล่าให้เพื่อนฟัง เจอยังไงวะเจอเจอฟุบอยู่กับโต๊ะฝั่งตรงข้ามเลยนั่งกินมาม่าอยู่แล้วผมยาวละมาอยู่ในชามเลย
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยเราก็เจอโจมินก็บอกเราก็เจอคือเจอสามคนละทีนี้แต่ด้วยความที่ว่าแต่ละคนเจอคนละอย่างแล้วก็เป็นผู้หญิงหมดเลยทีนี้
อ้อ
ก็บอกว่าเฮ้ยที่เราเห็นเนี่ยมันจริงหรือเปล่าวะหรือเราคิดไปเอง
อืม
คือสับสนนะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจว่า ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคริสเตียนกันหมดแล้วก็ไม่มีความเชื่อก็เริ่มเริ่มสับสนว่านี่นี่เราตาฝาดหรือเปล่าหรือมันจริงแต่เห็นสามคน แล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าพอคุยกันอยู่บนเตียงเนี่ย เจ้าโจก็เลยบอกว่า ถ้ามีจริงอ่ะ ขอจะจะหน่อยสิจะได้เป็นคอนเทนต์จะได้ติดไงตั้งตั้งกล้องถ่ายไว้ เจ้าโจพูดยังไม่ทันขาดคำก็มีเสียงจากใต้เตียงตึ้งตึ้งตึ้งอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย ทุกคนได้ยินหมดไหมสามคนปรากฏว่าได้ยินเสียงเคาะจากใต้เตียง ทีนี้ เจ้าเก่งเลยบอกว่า ขออีกครั้งได้ไหมมันจะได้ติดในโทรศัพท์ขอดังๆสักครั้งหนึ่งโอ้พอพูดจะไม่ขาดคำก็มีเสียงปึ้งดังกว่าเดิมอีกแต่ปึ้งเดียวนะ ปึ๊บ เจ้ามิ้นนี่ก็แบบว่าโอ้ทุกคนได้ยินหมดเลยชัดเจนมากเสียงน่าจะเข้าโทรศัพท์ที่ตั้งไว้เจ้ามิ้นก็ยิ้มแล้วบอกนี่แหละคอนเทนต์นี่แหละคอนเทนต์ประมาณอย่างเงี้ย ในระหว่างที่เจ้ามิ้นบอกว่านี่แหละคอนเทนต์เนี่ย เจ้ามิ้นเขาหันหน้าออกมาจากทางเตียงตาเขาเนี่ยมองไปเห็นมีผู้หญิงเนี่ย คลานออกมาจากใต้เตียง
อืม
พี่นึกภาพนะคลานมาจากใต้เตียงคลานแล้วก็ไปมุดอยู่ในผ้าห่ม ที่หนุ่มๆเขาปูไว้นั่งกับพื้นอ่ะมีผ้าห่มมีหมอนมีฟูกใช่ไหม
ครับ
เจ้ามิ้นก็บอกว่า เฮ้ยมีผู้หญิงมีผู้หญิงทุกคนก็ไหนนะอยู่ในผ้าห่มอยู่ในผ้าห่ม ไปเปิดดูสิไปเปิดดูสิ ทีนี้ปรากฏว่ากล้องที่มันตั้งถ่ายอยู่คนละมุมเนี่ยทุกคนก็กะว่าถ้าถ่ายติดหรือเห็นอะไรเนี่ย มันต้องได้คอนเทนต์แน่นอนต้องมีอะไรน่าสนใจแน่นอนต้องถ่ายติดอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ทีเนี้ยสองหนุ่มนี่ก็ค่อยๆลงไปแล้วก็ที่จะไปเปิดเปิดผ้าห่มนะ พอไปเปิดปุ๊บปรากฏว่าไม่มีอะไร เจ้ามิงก็บอกเฮ้ยเมื่อกี้เห็นผู้หญิงจริงคลานเข้าไปในผ้าห่มนั้นน่ะที่ที่สองหนุ่มนี้เขาปูกับพื้นไว้อะ ทีนี้ทุกคนก็มานั่งกันอยู่บนเตียงแล้วก็นั่งแบบ เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยคือเริ่มเริ่มเครียด
ครับ
เวลาก็ยิ่งดึกดึกขึ้นไปเรื่อยๆอ่าทีนี้เวลามันก็ล่วงเลยมาดึกแล้วเนี่ย ทุกคนก็เลยแบบ เฮ้ยเราจะยังไงดีวะแล้วกล้องมันตั้งอยู่ในห้องสามตัวเนี่ยแล้วบางทีเจอข้างนอกเนี่ยมันถ่ายไม่มันมันจะไม่ได้ถ่ายติดอะไรแล้ว
อืม
ความหวังของแต่ละคนก็คือว่า อาจจะมีติดเสียงเคาะนั่นน่ะจากใต้เตียงซึ่งเราตั้งกล้องไว้อย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่งดึกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันน่าจะประมาณเกือบตีสี่แล้ว ทีนี้ เจ้าเก่งเลยบอกว่าเฮ้ยขอสูบบุหรี่หน่อยได้ไหมแบบเริ่มตึงเครียดอะไรเงี้ยเริ่มดึกขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากได้คอนเทนต์กันมาก ก็เลยว่าจะลงไปจะลงไปสูบบุหรี่ข้างล่างบ้านก็ไม่กล้าลงไป ก็เลย เปิดหน้าต่างขอเปิดหน้าต่างขอสูบบุหรี่แป๊บนึงประมาณขอเพื่อนๆเพื่อนๆก็โอเคอะไรเงี้ย เขาก็ไปเปิดหน้าต่างที่ปิดไว้อ่าแล้วทีเนี้ยก็ไปอัดบุหรี่อยู่ตรงหน้าต่างเอาเอาก็เรียกว่าเอาแขนเท้าวงกบเนาะแล้วก็มองดูวิวอัดบุหรี่ไปข้างนอกก็จะเป็นต้นไม้เป็นอะไรแล้วหลังคา หลังคาก็จะเป็นสังกะสีมองไปเห็นหลังคาสังกะสีมองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นั่งแบบประมาณว่าสูบบุหรี่ไปเนี่ยเพื่อที่คลายเครียดนะเนาะตามภาษาวัยรุ่น ในระหว่างที่สูบมองวิวไปเรื่อยๆเนี่ย เขารู้สึกว่าเหมือนโดนจ้องอ่าเจ้าเก่งรู้สึกเหมือนโดนจ้องก็เลยแบบ เฮ้ย ใครมองเราวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยระหว่างที่มองวิวไปเขาก็กดสายตาให้ต่ำลงปรากฏว่ามีผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่ชิดขอบหน้าต่างนั่งยองๆแล้วก็แหงนหน้ามองก็อยู่
อืม อืม
เขาก็สูบบุหรี่อยู่เขาก็ตกใจเลยบุหรี่หลุดมือ
อืม
แล้วระหว่างที่เขาตกใจเนี่ยผู้หญิงนี่ก็ยืนขึ้นมาแล้วก็ลังคอโน้มอ่ะลังคอโน้มแล้วก็ กดเขาลงมาจนเขาอ่ะออกขมำออกนอกหน้าต่างแล้วก็ลงไปที่หลังคาสังกะสีจนหลังคาสังกะสียุบลงไปข้างล่างเลยพรึมเพื่อนในห้องก็ตกใจว่าเฮ้ยเป็นไรเป็นไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยตกลงไปอยู่ข้างล่างคือหลังคามันพังลงไปหลังคาสังกะสีมันเก่าเนาะ
ครับ
ทุกคนก็วิ่งลงมาปรากฏว่าเจ้าเก่งเนี่ยก็เจ็บนอนเจ็บอยู่ข้างล่างคือหลังคามันยุบลงมา ข้างล่างจะเป็นครัวอย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่งทุกคนเนี่ยต้องไขกุญแจโซโลที่ล็อกประตูรั้วเหล็กแล้วก็ไปร้องขอความช่วยเหลือจากบ้านฝั่งตรงข้าม แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาลมาเอาเพื่อนส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย คือประมาณว่าเพื่อนเนี่ยเจ็บตัวแถมหลังคาบ้านพังก็โดนน้า ดุด้วยว่าเนี่ยทำหลังคาบ้านพังกันประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
พอเอาเพื่อนส่งโรงพยาบาลเสร็จ ก็ยังคาใจกันอยู่เรื่องเรื่องที่ตั้งกล้องถ่ายกันไว้เข้ามาเปิดโทรศัพท์ดูกะว่ามันน่าจะติดอะไรบ้างประมาณอย่างเงี้ย ก็มาปรากฏว่าไอ้ที่เสียงตึ้งจากใต้เตียงที่เขาได้ยินกันสามคนเนี่ยไม่ติดเลยอ่า
เออ
แต่ภาพที่ติดในโทรศัพท์เนี่ยมันดันเป็นภาพกล้องโทรศัพท์ที่ตั้งหันไปทางทางมุมทางหน้าต่างอ่ะคือเห็นเพื่อนเนี่ยเห็นเจ้าเก่งที่ตกตกบ้านตกหน้าต่างเนี่ยคือเหมือนยืนออกไปนอกหน้าต่างแล้วเหมือนเขาขมำเหมือนแบบประมาณว่าไม่เห็นใครนะไม่เห็นใครล้างเขาแต่เหมือนเขาอุบัติเหตุเหมือนเขาขมำลงไปแล้วก็เหมือนคนหน้ามืดอะขมำลงไปนอกหน้าต่าง
เออ
คือไม่เห็นอะไรที่แบบว่าเขาตั้งใจว่ามันน่าจะติดอะไรบ้างอ่าทุกคนก็เลยแบบเหมือนประมาณว่า เฮ้ยแล้วบ้านหลังเนี้ยที่บอกว่ามีประวัติเนี่ย มันมีประวัติยังไงเขาก็เลยมาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากจากเพื่อนบ้านแถวนั้นอะที่อยู่แถวนั้น ว่าตอนแรกเขารู้แค่ว่าบ้านมีประวัติคือมีคนฆ่าตัวตายแค่นั้นเองเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
พอไปหาประวัติจากเพื่อนบ้านแถวนั้นปรากฏว่าบ้านเนี้ยเดิมทีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็น พี จี เนาะเป็นแบบทำงาน พี จี คือเป็นนักศึกษามาเช่าอยู่
เออ
อ่ามาเช่าอยู่แล้วก็เหมือนประมาณว่า มีการฆ่าตัวตายขึ้นคือกินยาเกินขนาดอ่า
อืม
อ่าแล้วก็กรีดข้อมือประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
ตายอ่าพอไปหาข้อมูลเพิ่ม ก็ได้ข้อมูลเพิ่มอีกว่าจริงๆแล้วตอนแรกมันน่าจะจบที่ฆ่าตัวตายพอตอนหลังเนี่ยญาติ ญาติของของคนตายก็ให้ข้อมูลตำรวจเพิ่มเติมปรากฏว่าตำรวจก็ เขาเรียกว่าเพิ่มข้อสงสัยเข้าไปอีกแล้วก็ไปไปหาหลักฐานไปอะไรเงี้ยปรากฏว่าเปลี่ยนโหมดละจากฆ่าตัวตายเป็นฆาตกรรม
อืม
อ่ากลายเป็นคดีฆาตกรรมเพราะว่า
ครับ อ้อ ๆ
เจ้าเจ้าเด็กสาวเนี่ยที่เป็นนักศึกษาที่ทำงาน พี จี เป็นอาชีพเสริมเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยเป็นคนหน้าตาดีเนาะแล้วก็มี เสียเสียมาติดพันแล้วปรากฏว่าแฟนเขาเนี่ยที่ที่ทางญาติให้ข้อมูลคือแฟนเขาเนี่ยหึงหวง อ่าตำรวจก็เลยแบบว่าเหมือนสืบเพิ่มเหมือนอะไรหาแล้วกลายเป็นคดีฆาตกรรมสุดท้ายก็จับฆาตกรได้ก็เป็นแฟนเขานี่แหละแฟนหนุ่มที่เนี่ยเป็นคนฆาตกรรมเขา ก็เลยเป็นที่มาของว่าเอ้ยบ้านนี้ทำไมมันเฮี้ยนจังประมาณอย่างเงี้ย ก็เป็นเรื่องราวของเด็กๆกลุ่มนี้ซึ่งทุกวันนี้บางคนก็ เขาไปเรียนต่อเป็นอ่าเป็นเด็กมหาลัยกันแล้วบางคนก็ไปเรียนแพทย์ด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยก็ยังได้เจอได้เจอกันบ้างนี่น้องๆบางคนเนี่ยเขาก็สนใจเรื่องพวกนี้แหละว่าคือเขาเป็นคริสเตียนนะเขามีความเชื่อเรื่องนี้แต่เขาเขายังสนใจกับสิ่งที่เขาเห็นว่า เขาเห็นและเขาคิดไปเองประมาณอย่างเงี้ยเขาก็ยังคาใจอยู่ว่ามันมันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยระแวงแล้วเห็นภาพหลอนหรือว่าเขาโดนหลอกจริงๆประมาณนี้เขาก็ยังเหมือนยังคาใจกับประเด็นนี้ของเขาอยู่ด้วยความที่ว่าเขาไม่มีความเชื่อเรื่องผีนั่นเอง
อืม
อืม ก็เป็นเรื่องราวที่ผมฟังมาด้วยความก็สนใจเขานะเขาเป็นเจนใหม่ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ฟังเรื่องจากคนรุ่นใหม่ๆที่ไปเจออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ฟังเขาด้วยความแบบว่าเออเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละฟังเป็นเรื่องเล่าสนุกๆเนาะเพราะว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นฟังด้วยความสนุกแล้วกันผมเองก็ฟังเขาเล่าอย่างสนุกว่าเฮ้ยเขาเจอแบบเจอกันขนาดนี้เลยเหรอแบบเด็กรุ่นใหม่ๆซึ่ง ไม่มีความเชื่อเลยแล้วมาเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่น่านำมาแชร์ต่อแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในมุมของเรื่องเล่าที่ฟังสนุกนะพี่เนาะประมาณอย่างนี้แหละครับ
ครับ แล้วจริง ๆ แล้วทุกครั้งที่เราจะบอกกัน ในรายการผีนะพี่ว่า เราไม่สามารถรู้ได้ว่าในการเจอผีอะ เขาเจอ ขั้นตอนในการเจอต้องเจอแบบไหน
ใช่ใช่
เนาะ บางคนเขาไม่เชื่อ เขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเขาไม่เจอไม่ผิดครับ บางคนที่บอกว่าเชื่อ เพราะว่าเขาเจอก็ไม่ผิดอีกแหละครับ มันไม่มีบทสรุปได้ว่าในการเจอผี หนึ่ง สอง สาม สี่ มันคืออะไร แต่ว่าอย่างเด็กกลุ่มเนี้ยด้วยความที่เขาไม่มีใน ไม่มีความเชื่อในโหมดนี้เลย แต่ว่า เห็นเปล่า แล้วทำไมผีต้องออกมาให้เขาเห็นน่ะ
ใช่เขาคือเขาพูดเหมือนประมาณเขาพูดเหมือนประมาณว่าเขาเนี่ยสู้กับความกลัวของตัวเองหรือเปล่าเหมือนว่าเลยทำให้แบบ
อ้อ จินตนาการขึ้นมา
เกิดภาพแบบนี้อ่าใช่ใช่เขาไม่ได้มองว่าเขาก็ยังก็ยังข้องใจนะแล้วที่เขามาเปิดโทรศัพท์ที่ตั้งกล้องถ่ายกันไว้ดูอ่ะมันก็แบบคือมันไม่ติดอะไรอ่ะมันไม่ติดอะไรที่เขาตั้งใจว่าเฮ้ยอย่างเสียงบางเสียงก็น่าจะได้ยินติดในในกล้อง
อ้อ อืม
หรือว่ามุมที่เพื่อนบอกว่าเพื่อนโดนโน้มคอลงไปแล้วตกลงไปทะลุสังกะสีนั่น
อืม อืม
น่าจะติดอะไรบ้างก็ก็เป็นแค่เหมือนคนขมำลงไปแค่นั้นเองเหมือนอุบัติเหตุน่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็มานั่งด้วยความที่ว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่เขาแบบ มันมันมันอะไรกันแน่ประมาณอย่างเงี้ย
มันหา เขาเรียกอะไร หาคำตอบที่ชัดเจนได้ไม่ได้ ถูกเปล่าพี่ เออ
แต่แต่ถ้าเป็นเราเราคนพุทธเราเราก็เชื่อนะว่าเขาโดนผีหลอกอย่างผมฟังเขาผมว่านั่นแหละเขาโดนผีหลอกเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยโอ้สักขนาดนั้นแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ผมเคยไปติดต่อเจ้าของเจ้าของเก่าด้วยนะ
อืม
เพราะว่า ใช่ผมก็ได้ยินเรื่องผูกคอตายเรื่องเรื่องเหมือนแบบมีการผูกคอตายมีการฆ่าตัวตายประมาณอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เคยอยากจะไปไปลองอ่ะไปลองเพราะว่า เห็นเห็นมี คนรู้จักกันเขาบอกว่าเขาเคยไปเช่าอยู่เขาเป็นพวกนักกีฬาพวกอะไรเงี้ยไปเช่าอยู่รวมกันหลายๆคนเขาก็โดนกันทุกคนแล้วก็ต้องคืนบ้านทำให้เราสนใจแต่ตอนนั้นผมไปขออนุญาตก็ก็ไม่เจ้าของเก่าเขาไม่ให้ถ่ายเขาก็กลัวว่าไม่มีใครกล้ามาเช่าประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนกระทั่งน้าของเนี่ยเจ้ามิ้นเนี่ยมามาเทคต่ออะไรเงี้ยแล้วน้องพวกน้องๆเขาไปถ่ายกันผมเนี่ย ก็ลืมไปแล้วว่าผมเคยไปขออนุญาตนะบ้านบ้านบ้านหลังเนี้ยซึ่งอยู่ชานเมือง เราทุกวันนี้เราก็พยายามหาคอนเทนต์แหละพี่อยากอยากไปทำแบบเหมือนสมัยคือเรามีไอดอลเป็นรายการผียุคสมัยก่อนคือเขาไปล่าท้าผีอะเนาะ
ครับ
เราก็อยากไปสัมผัสบรรยากาศตื่นเต้นบ้างถึงแม้จะเจอหรือไม่เจอแต่แต่อย่างน้อยเราอยากไปลองไปลองนอนสักคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ย
โอ้โฮ นอนคืนหนึ่งเลยเหรอพี่
ว่า
โหดนะคืนนึงเนี่ย
ผมว่ามันไม่รู้ไงพี่พี่นัทว่าเราอาจจะไม่เจออะไรเลยก็ได้ผมคิดอย่างนี้นะว่าเฮ้ยบางทีเขาเจอกันเนี่ยเราไปนอนเราอาจจะไม่เจออะไรเลยก็ได้ใช่ไหมเราไม่สามารถคาดเดาได้แล้วอย่างผมคิดแค่ว่า
อืม อืม
ถ้าเราไปแล้วมันมีปรากฏการณ์อะไรที่เรารู้สึก แปลกเราก็แค่มาทำบุญให้เขาเหมือนเหมือนเราไม่ได้ไปลบหลู่นะเราแค่อยากไป มันเป็นยังไงทำไมเขาอยู่กันไม่ได้แค่นั้นเองประเด็นน่ะแค่นั้นแหละ
อื ม
ทำไมเขาคืนบ้าน
ครับ
ถ้าเราไปอยู่เราจะเจออะไรบ้างหรือเห็นไหมหรืออาจจะไม่เห็นประมาณอย่างนั้นผมคิดแค่นั้นเอง
อืม อืม
แล้วถ้าถ้าเขายังอยู่เรารู้สึกเลยว่าเขาอยู่เราก็แค่มาทำบุญให้เขาคือเราไปอย่างสุภาพกลับอย่างปลอดภัยบ้างเถอะสโลแกนผมบอกน้องๆที่ทำ
อืม
ทำด้วยกันนะเนาะบอกว่าเราถ้าเราไปตรงไหนนะเราจะไปอย่างสุภาพและกลับอย่างปลอดภัยเราจะไม่ไปโหวกเหวกโวยวายไม่ไปลบหลู่แต่เราจะไปอย่างสุภาพอย่างนี้แหละ
ครับ
เพื่อสัมผัสบรรยากาศเฉยๆเราเก็บบรรยากาศมาฝากกันแค่นั้นเองเราคิดแค่นั้นเอง
อืม ครับ นะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในค่ำคืนนี้ที่พี่แรกนำมาฝาก คอนเทนต์สยองของวัยรุ่นนะฮะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ก็ฟังให้เป็นเรื่องเล่าสนุกสนุกนะพี่เนาะประมาณอย่างนี้แหละ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ใช่ใช่ อ่ะ ฝากหน่อยช่องของเรากลางวันแสกๆเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็หยุดปีใหม่กันครับก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมทำทุกวันพฤหัสแหละครับแต่ช่วงนี้ก็พักปีใหม่กันปล่อยน้องๆไปเที่ยวกันก็ทำแค่อาทิตย์ละวันเพราะเราทำแบบเพราะเราชอบมากกว่าพี่มันถึงว่าเออได้พูดคุยกับคนที่ชอบเรื่องแบบนี้เหมือนกันได้
ครับ อืม
ได้ชวนน้องๆที่สนใจมาพูดคุยกันบ้างอะไรบ้างเอาเป็นทำเป็นความสุขกับพี่ประมาณนั้นแหละ
ดีครับ ดีครับ เนี่ยฝากไว้ด้วยกับกลางวันแสกๆนะครับ ใน YouTube เนาะ
ก็ทั้งในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยครับผม
โอเค ได้เลย พี่แรกวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ก็
สวัสดีอ่ะ
สวัสดีครับพี่
เมื่อกี้เมื่อกี้จะว่าอะไรบ้าง
อ๋อจะบอกสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณมากนะพี่
<laughs> ครับครับ
สวัสดีครับ